สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ลมฟ้าอากาศกันในรุ่งสางวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนกันนะครับ วันนี้สภาพอากาศของประเทศไทยและก็เพื่อนบ้านของเราเนี่ยฮะก็จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพายุบัวลอยอย่างเต็มรูปแบบนะครับพี่น้อง ก็ตลอดเกือบทั้งกลางวันวันนี้ครับศูนย์กลางของพายุก็จะยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ และเขาก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงดึกของคืนนี้นะครับต่อเนื่องไปจนถึงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ อิทธิพลของพายุเนี่ยนะครับพี่น้องที่ยังอยู่ในทะเลนี้เองนะฮะก็จะทำให้เกิดลักษณะอากาศที่ซับซ้อนนะครับและก็แตกต่างกันอย่างสุดขั้วในแต่ละพื้นที่นะฮะซึ่ง มันเป็น มันเป็นลักษณะที่พายุนั้นใกล้กับบ้านเรามากนะฮะซึ่งก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันนั้นวันนี้เรามาตามติดเส้นทางของพายุบัวลอยกันอีกรอบก็ได้นะครับพี่น้อง ซึ่งเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับ ด้วยแบบจำลองลมระดับ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับที่เปรียบเสมือนการส่งโดรนนะฮะบินตามติดแกนกลางของพายุกันเลยทีเดียวนะฮะดูซิว่าเส้นทางชีวิตของเขาตั้งแต่กลางทะเลไปจนถึงปลายทางนั้น จะเปลี่ยนแปลงจากที่เราวิเคราะห์กันไว้เมื่อวานหรือไม่นะฮะ ซึ่งในเช้าวันนี้นะครับเห็นไหมครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะฮะ เราจะเห็นพายุในช่วงที่ทรงพลังที่สุดนะครับในวันนี้ขณะที่ยังลอยตัวอยู่เหนือทะเลจีนใต้ซึ่งมีน้ำอุ่นๆนะฮะอยู่ด้านล่างเขาก็ได้สะสมพลังงานเต็มเปี่ยมนะครับ ความกดอากาศใจกลางดิ่งลึกลงไปนะฮะแต่ระดับ เก้าร้อย นะฮะเจ็ดสิบแปดถึงเก้าร้อยแปดสิบสอง เฮกโตปาสคาลนะครับในช่วงค่ำๆนะฮะ ซึ่งถือว่าลดต่ำตามฟอร์มนะฮะเพราะว่าเพราะว่าเป็นพายุในระดับไต้ฝุ่นนะฮะแล้วก็ด้วยเส้นทางของพายุด้านบนนั้นจะถูกบล็อกด้วยความนะฮะโดยความกดอากาศสูงอยู่นะครับด้วยแนวเส้นไอโซบาร์ในระดับ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโตปาสคาล ที่แผ่เป็นกำแพงอยู่ทางตอนเหนือนะฮะ นั่นก็เป็นเหตุทำให้ไม่สามารถพายุไม่สามารถเลี้ยวขึ้นไปต่อได้อีกเลยนะฮะก็ถูกบังคับให้เดินหน้าเอียงตรงมาทางทิศตะวันตกสถานเดียว และในที่สุดนะครับพี่น้องในช่วงค่ำถึงดึกวันนี้พายุก็ขึ้นฝั่งนะครับบริเวณตอนกลางของประเทศเวียดนามนะครับ การปะทะกับแผ่นดินครั้งนี้นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นทันทีของการอ่อนกำลังลงของพายุนะครับ ถัดไปในวันจันทร์นะฮะในวันพรุ่งนี้ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเส้นทางของบัวลอยนะครับหลังจากต้องเจอการปีนป่ายของเทือกเขาเนี่ยเทือกเขาสูงอย่างเทือกเขาอันนำในเวียดนามและลาวเข้าไปนะครับก็เป็นธรรมดานะฮะ ที่จะต้องแรงก็ต้องหมดลงไปอีกนะฮะหมดเรี่ยวหมดแรงสลายร่างเลยนะครับจากพายุกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะฮะก็เห็นใจกลางความกดนี้ก็ดีดขึ้นมาสูงนะครับพี่น้องอยู่ประมาณ เก้าร้ เก้าสิบห้า เฮกโตปาสคาลนะครับในช่วงเช้า แล้วก็ดีดสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับในช่วงค่ำๆโดยแกนกลางของหย่อมความกดอากาศต่ำก็ได้เคลื่อนตัวจากตอนกลางของลาวนะครับขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเส้นทางของหย่อมฝนลูกนี้นะครับเขาก็เคลื่อนตัวเลาะขนานไปตามแนวชายแดนไทยลาวทางตอนบน ก็ผ่านแขวงบริคำไซนะฮะเวียงจันทร์ไซยบุรีแล้วก็บ่อแก้วนะฮะของลาวนะฮะ ซึ่งแขวงเหล่านี้เขาอยู่ติดกับจังหวัดเลยหนองคายอุตรดิตถ์น่านพะเยาแล้วก็เชียงรายของบ้านเรานั่นเอง แต่ก็ไม่ได้ข้ามฝั่งเข้ามานะครับพี่น้องศูนย์กลางนะครับ ถัดไปในวันที่สามสิบกันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยฮะก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเมียนมานะฮะไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆจนสลายตัวไปในที่สุดนะครับ แม้ว่าศูนย์กลางก็จะไม่ได้เหยียบเข้ามาแผ่นดินไทยบ้านเราโดยตรงนะครับพี่น้องแต่ผลกระทบที่เราจะได้รับนั้นยังคงเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมก็คือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะฮะในบางจังหวัดโดยเฉพาะในจังหวัดที่อยู่ใกล้กับเส้นทางที่หย่อมความกดอากาศต่ำนี้เคลื่อนขนานผ่านนะครับสาเหตุก็เพราะว่าแม้แกนกลางนะฮะจะอยู่นอกประเทศก็จริงนะครับ แต่พายุนั้นมีแขนขานะฮะหรือรัศมีนั่นเองนะฮะของกลุ่มเมฆฝนที่หมุนรอบๆอยู่หย่อมนะฮะ หย่อมความกดอากาศต่ำนั้น มันเป็นกำลังแรงนะฮะก็ยังคงกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะมันทำหน้าที่เหมือนเครื่องปั๊มนะฮะความชื้นขนาดยักษ์นะฮะคอยคว้านเอา ความชื้นจากทะเลแล้วก็ร่องมรสุมมาเทใส่พื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือของไทยเราอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับเส้นทางพายุ กลับมาดูสภาวะฝนของประเทศไทยในวันนี้กันครับพี่น้องอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับและก็จากภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ก็คือพื้นกระแสลมมรสุมหรือระดับล่างนะครับแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาล ทุกท่านจะเห็นนะฮะว่าพายุบัวลอยเนี่ยที่กำลังหมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างทรงพลังในทะเลจีนใต้ในวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางบัญชาการนะฮะ ที่คอยจัดระเบียบกระแสลมทั้งหมดนะครับ โดยมีการดึงเอามวลอากาศชื้นนะฮะจากสองทิศทางหลักเข้ามาปะทะกันนะฮะ ทางด้านบนพี่น้องดูด้านบนของพายุก่อนนะครับนั่นก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะมันเป็นลมจมแห้งเย็นด้วยนะครับตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับก็เป็นลมที่หอบทั้งเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้แล้วก็ความแห้งเย็นจากด้านบนทางจีนนะฮะพัดโอบเข้าหาศูนย์กลางพายุทางด้านหน้านะครับ ในขณะเดียวกันนะครับพี่น้องกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับก็ยังคงมีกำลังแรงนะฮะ ก็พัดนะฮะเอาความชื้นจากทะเลอันดามันผ่านพื้นที่ภาคใต้และอ่าวไทยนะฮะ ก็ ถูกพายุดึงให้เบนทิศทางโค้งขึ้นไปสมทบเข้าหาตัวเขานะครับ บริเวณที่ลมทั้งสองสายนี้นะครับพุ่งเข้าปะทะกันอย่างจังนะฮะซึ่งก็เป็นบริเวณที่อยู่ในพื้นที่ประเทศลาวทั้งหมดนะครับในวันนี้แล้วก็ภาคอีสานของไทย บริเวณนี้ก็จะกลายเป็นที่เขาเรียกว่าแนวปะทะหรือพื้นที่ convergence zone นะครับที่เกิดการบีบอัดนะฮะแล้วก็ยกตัวของกระแสอากาศได้อย่างแรงนะครับ ทำให้พื้นที่เหล่านี้ครับจะมีฝนปานกลางขึ้นไปหนักถึงหนักมากได้นะฮะในหลายพื้นที่เลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันนะครับพี่น้องทางด้านหน้าของพายุนะครับ การหมุนวนที่รุนแรงของพายุนี้นะครับก็ได้สร้างปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าอากาศแห้งจมตัวนะฮะหรือภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า dry slot เนี่ยแหละครับ dry slot ขึ้นบริเวณด้านตะวันตกของศูนย์กลางพายุหรือด้านหน้านะฮะซึ่งครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือนะครับภาคกลางและภาคตะวันออกของไทยครับ กลไกอย่างนี้นะครับพี่น้องกลไกอย่างนี้เพื่อผมมองแล้วนะครับก็มันเป็นลักษณะเมื่ออากาศเนี่ยครับถูกดูดเข้าหาศูนย์กลางอย่างรุนแรงนะครับก็จะเกิดช่องว่างที่อากาศจากทางด้านบนนะที่ผมอธิบายไปข้างต้นถูกดึง ให้จมตัวลงมาแทนที่นะครับการจมตัวของอากาศนี้ก็จะทำให้เมฆสลายตัวนะฮะ สลายตัวไปเป็นส่วนๆแล้วก็ยับยั้งการเกิดฝน นี่ก็คือคำตอบทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับพี่น้องไม่มีอะไรเลยนะครับว่าทำไมพื้นที่เหล่านี้จึงมีฝนน้อยนะครับในวันนี้ถ้าหลายท่านสงสัยทั้งที่อยู่ใกล้กับพายุนั่นเองครับ ถัดไปนะครับเมื่อเราเชงแหงนคอไปดูการเคลื่อนไหวของลมระดับบนห้าร้อยเฮกโตปาสคาลเนี่ยครับก็จะเห็นภาพการทำงานที่สอดคล้องกันนะครับ โดยมีแกนหมุนทวนเข็มนาฬิกาเห็นไหมครับพี่น้องเหมือนกันเลย แกนหมุนทวนเข็มของพายุในชั้นบนเนี่ยครับซ้อนทับอยู่กับตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับกับศูนย์กลางด้านล่างของลมมรสุมพอดิบพอดีเลยฮะซึ่งการซ้อนทับกันแบบนี้นะครับในแนวดิ่งนี้นะฮะ ก็ช่วยเสริมพลังให้พายุและเร่งการยกตัวของอากาศในแนวปะทะทำให้ฝนมีฝนหนักและรุนแรงและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับแบบนี้ขณะเดียวกันนะครับที่บริเวณด้านตะวันตกนะครับหรือด้านหน้าของพายุออกมาของแกนหมุนเนี่ยครับก็จะเห็นแนวอากาศที่จมตัวลงอย่างชัดเจนเห็นไหมครับพี่น้อง ลูกศรสีเหลืองนะฮะตวัดในนั้นมันก็จะรวมถึงลมจมแห้งเย็นด้านบนลงมาด้วยซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับแนวอากาศแห้งในชั้นมรสุมด้านล่างนั่นเองครับ ดังนั้นจากกลไกอันซับซ้อนนี้นะครับพี่น้องเมื่อเรานำมาทำลูกศรสีเหลืองสีแดงบนโมเดลคาดการฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยฮะ เราก็จะพอเข้าใจและก็จะเห็นผลกระทบต่อปริมาณฝนในแต่ละภาคดังต่อไปนี้นะครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับพี่น้องพื้นที่ส่วนใหญ่ตกอยู่ในเขตอากาศแห้งจมตัวนะครับที่เกิดจากอิทธิพลของพายุก็ทำให้มีฝนน้อยนะครับในวันนี้ ฝนน้อยแต่จะมีฝนมากนะฮะปานกลางถึงหนักได้บ้างนะฮะบริเวณขอบด้านตะวันออกของ ของภาคนะครับก็คือพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะฮะซึ่งเป็นบริเวณที่เริ่มเข้าใกล้ขอบของกลุ่มฝนหลักจากประเทศลาวนั่นเองนะฮะ พื้นที่ภาคอีสานเกิดการแบ่งโซนฝนแบบตะวันออกกับตะวันตกอย่างชัดเจนเห็นไหมครับพี่น้องภาคอีสานฝั่งตะวันตกเลยชัยภูมินครราชสีมาโคราชเนี่ยครับ ซึ่งอยู่ในเขตอากาศแห้งก็จะมีฝนน้อยแต่ในภาคอีสานฝั่งตะวันออกริมโขงทั้งหมดจะอยู่ในแนวปะทะของลมนะครับ แล้วก็ความชื้นโดยตรงก็ทำให้มีฝนตกปานกลางขึ้นไปถึงหนักมากได้นะครับ พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะฮะเป็นสองภาคที่อยู่ในอากาศแห้งจมตัวนะฮะอยู่ในเขตอิทธิพลของพายุเช่นกันนะครับ ก็ทำให้วันนี้ก็จะมีฝนเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับ ภาคใต้นะครับเกิดการแบ่งโซนฝนแบบเหนือกับใต้เลยนะครับภาคใต้ตอนบนนะฮะก็เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้หรือติดกับภาคกลางนะก็จะได้รับอิทธิพลจากอากาศแห้งก็ทำให้มีฝนน้อยแต่ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่ตอนกลางตั้งแต่ชุมพรลงไปก็จะเป็นเขตรับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้โดยตรงประกอบกับมีแนวลมของลมระดับบนนะครับพี่น้องพัดประสานสนับสนุนเต็มรูปแบบ ให้ฝนข้ามเขาได้ก็จะทำให้กลับมามีฝนตกชุกและก็ฝนตกหนักได้อีกครั้งนะครับ โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าใน เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับพี่น้อง ยี่สิบแปด กันยายนไปจนถึง เจ็ดโมงเช้า วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะก็มีรายละเอียดได้ดังนี้นะครับ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่นะฮะเป็นฝนเล็กน้อย บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากแพร่อุตรดิตถ์กำแพงเพชร แล้วก็มีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เป็นฝนปานกลางขึ้นไปนะฮะบริเวณจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่เป็นฝนเล็กน้อยตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองคายชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และก็จะมีฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เป็นฝนปานกลางถึงหนักได้บางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะตกได้บริเวณจังหวัด นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด พื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส แล้วก็มีฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับเป็นฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้บางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ต กระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลนะครับ สำหรับเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องเพื่อนบ้านพื้นที่สปป.ลาวก็จะมีฝนร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะครับเป็นฝนปานกลางถึงหนักมากนะครับตกได้บริเวณแขวงหลวงพระบางเชียงขวางหัวพันเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซ คำม่วนสวรรณเขตสารวันอัตตปือเซกองและจำปาสัก ปิดท้ายกันด้วยสถานการณ์คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องสำหรับชาวเรือคลื่นลมทะเลในอ่าวไทยตอนบนและตอนล่างนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงสามเมตรและอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร สวัสดีครับ